ถ้าอยากได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่ญี่ปุ่นนะ เที่ยวฟรีเป็นแสนทำแบบนี้เลย โอ้เห็นอควาเรียมด้วยอ่ะโอ้ยนั่น Universal Studio นี่ โอ้โห นั่นมาริโอ มาริโอ ดูดูดูประสบการณ์แบบนี้หาไม่ได้นะ ขึ้นคอปเตอร์ที่ญี่ปุ่นน่ะ เดี๋ยวบอกให้ฟังทำไง โอ้โหลงมาแบบ ขอโทษทีโรยตัวลงมาจากคอปเตอร์ยังกับหน่วยสวาทเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมอยู่ร้านญี่ปุ่นร้านนี้ และคุณเองก็มีโอกาสได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวว่ากัน ร้านที่ผมอยู่เนี่ยมันคือร้าน kabocha sushi ที่นี่คือ flagship ร้าน headquarter เขา แล้วก็ดูรีวิว TikTok มาเยอะมากครับออย
อ๋อ
คนเขามารีวิวที่นี่เยอะคือ
สาขานี้เลย
ก็เดามาว่าอร่อยราคาไม่สูงก็เลยแนะนำถ้าเกิดไปกินโอมากาเสะเลยชุดนี้
อ๋อใช่
30,000 บาทมันก็แพง แต่ที่มันเหมือนแบบจับต้องได้ แล้ววันนี้น้องออยก็คือเคยเรียนทำอาหารมาด้วย ก็เลยพามาลองดูนะว่าคาโบชะร้านนี้ที่พี่จะมาลองครั้งแรกที่เขาว่ามันอร่อยเนี่ยจริงไหมสมชื่อไหมคุ้มไหมและอาจจะได้นั่งคอปเตอร์ด้วยเดี๋ยวบอกให้ฟังจานแรกมาแล้วจานแรกมาแล้ว
นี่ค่ะอันนี้เป็น top 3
top three ของที่นี่เลยเหรอ
ใช่ชื่อเมนู top 3ค่ะก็จะมีวากิวอูนางิแล้วก็ฟัวกรา
น่ากินมากนี่อันใหญ่ให้
ให้ออยเลยเหรอ
ออยเลยครับให้ออยเลย
ออยจะกินหมดไหม
หมดแน่นอนอ่ะนี่ออยอันใหญ่นะฮะ
ค่ะพี่มังชอบอะไรระหว่างอุนางิกับฟัวกรา
โหจริงๆทั้งคู่เลยอ่ะ
งั้นพี่มังกินทั้งคู่เลยแล้วกัน
<laughs> โอเคได้อย่างงี้นะฮะ
อืม
ได้อยู่นะ
อร่อยมากเต็มคำมาก
ไอฟัวกรานี่คือแบบญี่ปุ่นเนี่ยหากินไม่ได้เลยนะฟัวกราซูชินี่คือแบบถึงอ่ะอันนี้คือแบบอธิบายนิดนึงดีกว่าไม่อยากจะมาอร่อยอร่อยใช่ไหมคือฟัวกราเนี่ยมันคุณภาพดีอยู่แล้วอุนางิก็เหมือนของญี่ปุ่นเลยแต่คืออันนี้เนื้อเป็นไงบ้างครับ
โหเนื้อนี่คือละลายในปากเลยค่ะแล้วคือเขาให้มาเต็มคำมากเลยแบบกินทีเดียวไม่หมดแล้วก็ค่อยๆกินนุ่มละมุนเลยค่ะ
ราคาประมาณเท่านี้ฮะก็โอเคราคายังไม่บ้าที่บอกว่าจะขึ้นคอปเตอร์ฟรีนะต้องมีใบนี้ครับเครดิต JCB กับแคมเปญที่ชื่อว่า JCB ลุ้นเปย์ไป Japan บัตรนี้นะครับกินช็อปเที่ยวครบ 1,000 บาทขึ้นไปต่อเซลล์สลิปได้ลุ้น1สิทธิ์ไปเที่ยวโอซาก้าทริปนี้พิเศษยังไง ไม่ได้แค่ไปโอซาก้าเฉยๆครับ ได้ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่ญี่ปุ่นน่ะเที่ยวโอซาก้าไม่พอครับ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ชมเมืองฟรีอีกด้วย โอ้โห สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มูลค่าทั้งหมดมากกว่า 100,000 บาทเลยนะ1สิทธิ์เนี่ยคุณไม่ได้ไปคนเดียวนะ คุณได้ไปเป็นคู่ครับ มีถึง 10 รางวัล และยังลุ้นรับจี้ทองคำรูปดอกซากุระด้วย โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ ต้องรีบไปลงทะเบียนนะ อย่างที่ kabocha sushi เนี่ยใช้บัตรเครดิต JCB เนี่ยคุณก็สามารถลดได้ 10% เลย แล้วก็ร้านอีกเยอะมากเลยที่ร่วมรายการนะครับ ช่วงนี้นะใครไปญี่ปุ่นอย่าลืมเอาบัตร JCB ไปใช้ เพราะเขามีแคมเปญที่ชื่อว่า JCB Japan Cashback ครับคุ้มมากๆใครยังไม่บัตรเครดิต JCB นะครับสมัครได้ที่เลยครับ คุ้มทั้งส่วนลดแล้วก็สิทธิพิเศษคุ้มจริงๆครับ ใครมีบัตร JCB อย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับ แล้วลุ้นไปญี่ปุ่นกันนะอันที่สองนี่คือโอโตรุซูชิเซ็ตมีทองหมดเลยเลือกกินคำแรกชอบอันไหนสุดในจานนี้
โอ้โฮชอบหมดเลยอะ <chuckles>
ไข่หวานน่าจะอันสุดท้าย
เป็นคนกินง่ายไข่หวานก็ชอบนะ
อะไรน่ากินสุดจ้ะ
อืมเลือกอะไรดีอะ
โอโทโร่เธอเลยค่ะ
อาก็ได้ค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวพี่กินไข่หวานก่อน
อืม
เป็นไงบ้างฮะ
มันแบบมันละลายในปากไปเลยอะแล้วปลาสดมากเลยค่ะดีมาก
คาโบชาเนี่ยเคยเห็นมันผ่านเห็นชื่อแต่ไม่เคยไปกินจริงๆ ก็คือแบบไอ้คุณภาพสูงเมืองไทยมีอยู่แล้วแต่ที่ราคาไม่บ้าเนี่ย อันนี้คือเป็นร้านแบบนั้น
สมัยเรียนออยอะกินบ่อยเพราะว่าราคามันแบบนักศึกษาก็กินได้
เองก็ว่าไหม
พี่มาเอาเลยอะว่าพี่มา
จะได้จากของพี่เองก็ว่านะ
<sniffs> <chuckles> ปลาเขาสดมาก
กินมากี่ครั้งแล้ว
สมัยเรียนบ่อยเดี๋ยวนี้แบบบ้านอยู่ไกลก็แบบว่าไปกินข้าวที่บ้านมากกว่าปกติพี่มังชอบกินอาหารญี่ปุ่นไหมคะ
ชอบครับ
ชอบอะไรสุด
ชอบอูนิสุด
อืมเหมือนกันเลย
แต่อูนิจะหมดตลอดร้านที่พี่ไปประจำหมดแล้วค่ะอูนิอะไรเงี้ยพี่ก็อ้อย
ชอบไหมคะร้านนี้ผ่านไหม
ผ่านเลยนะคือมันก็เหมือนกินที่ญี่ปุ่นเลย ingredient ใช่อยู่แล้วแล้วคือเขามีชื่ออยู่แล้ววัตถุดิบที่เนี่ยมันพรีเมียมครับจานต่อไปก็นี่เลยแซลมอนทาทากิสลัดเป็นสลัดปลาแซลมอนชอบไหมชอบไหม
ชอบค่ะชอบแซลมอนชอบกินเผ็ดด้วย
ชอบใช่ไหมโอ้ชอบ กินเผ็ดเก่งแค่ไหน
เต็ม10ให้8แล้วกัน
ผมไม่ได้กินเผ็ดนะขอส้มตำพริกศูนย์ล้างครกด้วยครับ
อ่ะเต็ม10ให้ตัวเองเท่าไหร่
เต็ม10ให้1
ไม่เหรอหม่าล่ากินได้ไหมคะ
หม่าล่าเคยกินหม่าล่าแต่แบบขอแบบไม่เผ็ดเลย
นั่นไม่ใช่หม่าล่า
ก็ไม่อร่อยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวลองชิมซิ แต่เดี๋ยวนี้กินเผ็ดเก่งขึ้นอย่างนี้ถือว่าไม่เผ็ดมากนะถ้าเต็ม10พี่ให้ประมาณ 3.5 ความเผ็ดออยคือ0แน่นอน
ให้1นะเผ็ดกว่านี้ไม่อร่อยแล้วอันนี้กำลังดีดูพี่มังจะเผ็ดอ่ะ
ใช่ใช่ ได้อยู่ได้อยู่อยากรู้ว่าปกติเราเป็นคนที่ไลน์แบบเป็นร้อยเลยหรือจะแบบต้องเคลียร์ทุกอัน
โอ้น่าจะค้างอยู่หมื่น
ไป
<chuckles>
<laughs>
ไม่ค่อยตอบค่ะเป็นคนไม่ค่อยชอบคุยกับใครเท่าไรก็เลยไม่ค่อยตอบแต่ว่าถ้าเจอหน้ากันเนี่ยก็คุยชอบแบบมาเจอหน้ากันมากกว่า แล้วพี่มังตอบเร็วไหม
พี่แบบว่าเป็นโรคจิตไงถ้ามีอะไรค้างอยู่
อ๋อเห็นจุดแดงไม่ได้
ต้องแบบ
คลีน
ต้องคลีนเพราะมันจะเหมือนจะมีใครรอเราอยู่เพราะว่าในของผมต้องแบบเนี่ยแบบต้องโล่งๆห้ามมีจุดของเรานี่แบบไหนล่ะ
15,000
โอ้โหเพราะฉะนั้นใครส่งไลน์หาน้องออยนะไม่ต้องสงสัย
เพราะว่าไม่เห็น <chuckles>
ออยไม่ตอบเพราะไม่เห็นนะครับ
มันไม่ใช่แค่เพื่อนไงเดี๋ยวนี้มันมี LINE Official มีนู่นนี่นั่นมีตามงานอะไรเงี้ยไม่ตอบเลยแล้วกัน
ต่อไปเลยครับชิราโอะเนี่ยนะฮะมันคือสลัดปลาเงินที่เรื่องชื่อของที่นี่โอ้โหดูเยอะนะเนี่ย
ใหญ่มากเลย <chuckles>
นี่มันแบบกินกันได้แบบหมู่บ้านนึงเลยนะ
กินหมดไหมคะเนี่ย
recommend ที่นี่เลยเป็นจานนี้เลยนะครับอยากรู้ว่าทำไมสลัดปลาเงินธรรมดาอร่อยขนาดนั้นหรอ
อร่อยนะปลาเงินมันกรอบอะ
ก็ถือว่าเข้าด้วยกันดีมีกัดไป3วินาทีแล้วมันจะมีความค่อยขึ้นจมูกเข้าใจแล้วทำไม recommend แต่ก็ไม่ได้แบบว่าอร่อยกว่าอูนิอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นสลัด healthy
Healthy เหรอปลาทอด <chuckles> แต่เป็นสลัดที่อร่อย
อย่างนี้ถือว่า healthy แล้วจ้ะ
พี่มังชอบกินผักไหมคะ
ชอบนะเดี๋ยวนี้ชอบให้คะแนนย้อนหลังจานแรก top 3เนี่ยอันนั้นผมให้ 8.5 เลยนะถ้าเกิดเอาราคาเป็นที่ตั้งด้วยนะจานที่2นี่ทุกอย่างก็อร่อยมากเลย8กว่าหมดเลยอ่ะอันนี้ก็ประมาณ8ได้ไม่มีตัวไหนที่แบบเฉยๆอร่อยทุกจานแซลมอนดูเหมือนง่ายๆใช้ได้นะไม่เผ็ดเกินไปคนชอบเผ็ดมากไม่กินเผ็ดเลยแต่บอกอร่อย
กินได้ทั้งคู่เริ่มอิ่มแล้วเนี่ยพี่มังสั่งมาเยอะมาก
นะฮะ จานต่อไปนะฮะมาญี่ปุ่นก็ต้องนี่ฮะนี่เทมปุระรวมนะครับคราวนี้แหละจะบ่งบอกว่าคาโบชะที่ไม่เคยมากินแต่ที่ศึกษามาคือเขาไม่ได้เป็นเน้นซูชิเขาเน้นของทอด
อ๋อเหรอ
มันเจ๋งที่ว่าคนชอบของทอดก็มากินที่นี่เยอะเพราะฉะนั้นของทอดเนี่ยทอดไม่ดีเนี่ยจะรู้เลยนะว่าอันนี้คือทอดไม่เก่ง โอเค
อืม
เลเวลไหนเทมปุระธรรมดาธรรมดาเนี่ย
อืม
ถือว่าโอเคไหม
ชอบมากเลยมันกรอบนอกนุ่มในอะถ้าทอดไม่ดีอะกุ้งมันจะสุกเกินไปง่ายแต่ถ้าทอดดีอะกุ้งมันจะยังมีความแบบเด้งๆมีน้ำอยู่ข้างใน
ใช่กุ้งนุ่มมากแล้วข้างนอกก็กรอบมากมี texture
ไม่แปลกใจคนถึงชอบมากินของทอดที่นี่พี่มังกินหมดเร็วจัง
มีอย่างอื่นทอดด้วยไหมอ่ะ
น่าจะมีผักทอด
โอ้ยนี่ปลาหมึกนี่แหละถ้าเกิดกัดเข้าไปแล้วมันไม่นุ่มเนี่ยนะมันจะ ทอดฮะอร่อยดีนะฮะเป็นเทมปุระตามร้านที่แบบทำดีกว่านี้ก็ค่อนข้างยากละ นี่คือชุดที่เห็นทุกๆคนเวลามารีวิวที่เนี่ยต้องกินเซตนี้เนาะ
ว้าว
ไม่เคยกินแน่นอนเลย โอ๊ยอะไรเนี่ยจริงๆมากินเซตนี้เซตเดียวได้เลยนะ
ใหญ่มากในเทียบกับ
บ้า
มือออย <chuckles> เราจะกินหมดไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนที่พี่กินเนี่ยรู้สึกเซตเนี้ย1,800ถือว่าคุ้มมาก
ได้หลายอย่างมาก
ออยว่าไง1,800ดีไหมล่ะคะ
ดีได้โฮตาเตะด้วย
เขาตั้งแต่4 ชิ้น
เราได้หลากหลายมากเลยอะ
ใช่แล้วนี่ก็โทโร่แบบว่ามีทองคำมีคาเวียร์
มาสองคนก็คืออิ่ม
ใช่ 2,000 นิดๆก็อยู่มันไม่ได้ถูกแต่มันคือคุณภาพไงปกติอย่างเงี้ยเคยไปกินบางร้านแค่นี้ก็800แล้ว1,000แล้วก้อนเนี้ยใช่ไหมแต่นี่คือแบบหมดนี่1,000 กว่าบาทคุ้มมากคุ้มมากนี่คือนิปปอนซาซิมิเซ็ตนะฮะเรากินแบบนี้มายากๆหน่อยจะได้แบบสวยงามนี่เลยครับอันคนละชิ้นนี่ดีกว่าตัวท็อป
จัดสวยนะใครอยาก
จัดสวยเนอะ
ได้แบบถ่ายคอนเทนต์ก็คือต้องสั่งชุดนี้
ใช่คือพาแฟนมากินอันเนี้ยคุ้มมากเพราะว่ามันแบบได้สวยหรูหราถ่ายรูปมาดูดีแล้วก็อร่อยด้วย โทโร่ใช่ไหมเนี่ย ใช้ได้เอ้ยเยี่ยมอ่ะออยว่าต้องกินอันไหนต่อจ๊ะ
โฮตาเตะแล้วกัน
มาเลยชอบนะผมชอบโฮตาเตะมาก โอ้นี่แบบว่า
หวาน
อยากถามเลยหอยมาจากไหน อ๋อนี่ไง
ว้าว
นี่ไงโฮตาเตะฮอกไกโดมีหน้าปกติผมก็ไม่ถามนะอันนี้จะมีความพิเศษกว่ามันมีความแบบอธิบายพี่อธิบายไม่เป็น
ความสดแล้วก็มีความหวานมีความจุยซี่
ใช่อีกหน่อยเดี๋ยวกินอาหารทั่วประเทศไทยกับน้องออยเพราะออยอธิบายอาหารได้ดีมากเลยนะพอรู้ว่าเป็นแบบฮอกไกโดนี่แบบว่า
ได้เลยค่ะ มาเอาคาเวียร์ไปด้วยสิ
ได้
<chuckles>
แบบมือซ้ายก็คีบไม่เป็นด้วยนะ <laughs> คืออร่อยแบบอร่อยจนถามว่าแบบมาจากไหนอ่ะ อันไหนต่อดีจ๊ะอันนี้คือปลาอะไรนะแดงๆเนี่ยเขาเรียกว่า
มากุโระ
มากุโระนี่ก็เป็นมากุโระแบบจากญี่ปุ่น import มาไม่ใช่ปลาโอนะนี่คือ import
อืม เขาให้มาชิ้นใหญ่มากกัดแล้วมันเต็มคำอ่ะ
ใช่ไอเซตเนี้ยเจอกับพี่บ่อยๆแน่นอนเลยอันไหนต่อดีครับ
อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลามาไดที่มันตาโตๆเอาเลยจ้ะก่อนเลยครับนี่นะนี่ปลามาไดเวลากินพวกโอมากาเสะจะมีตัวนี้ส่วนใหญ่
เผามาลมควันมา
หอมมากเลยอ่ะ
มีอิกุระด้วยนะ
นี่เลยดราก้อนบอลพี่เรียกนี่ดราก้อนบอล อันนี้คือ
อิกุระค่ะ
อิกุระนี่คือว่ากินทำอะไร
ออยชอบกินเอาแบบตัดเลี่ยนแล้วมันจะมีรสเปรี้ยวๆนิดนึง
อันนี้คือเราต้องไปเรียนอาหารมาถึงรู้อยู่แล้วหรือรู้
<chuckles> อันนี้เราคิดเอง
คิดเองใช่ไหมอ๋อโอเคนึกว่าแบบว่าเป็นเทคนิคแบบว่าต้องอันนี้มาตัดอันนี้แบบ
ไม่รู้สึกว่ารสชาติมันแบบมันโดดออกมาแล้วช่วยให้มันแบบหายเลี่ยน
นี่เหลือแต่แซลมอนนะฮะเราชอบแซลมอนนะแต่แค่
ท้องเลยไหมคะ
ท้องเลยฮะ
ท้องเลยฮะ
ท้องแซลมอน คือบางทีพี่กินท้องบางครั้งอ่ะชอบนะแต่บางทีมันมีความมันอะไรบางอย่างมันจนแบบเลี่ยนไป
บางทีก็คาว
คาวมันแล้วก็เลี่ยนอันนี้ไม่มี
แบบกำลังดีปกติออยชอบกินแซลมอนอยู่แล้วด้วยอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่มีคาเวียร์มีทอง ปอชอบเที่ยวประเทศไหนที่สุด
ชอบสวิตเซอร์แลนด์
ตอนหน้าร้อนหน้าหนาว
ตอนนั้นมันน่าจะหน้าร้อนค่ะแต่มันก็ไม่ร้อนอยู่ดีอะมันอากาศกำลังดี
ชอบอะไรในสวิตเซอร์แลนด์จ๊ะ
ชอบแบบ scenery วิวแบบวิวธรรมชาติที่มันแบบเราเห็นภูเขาแล้วก็มีเมฆเหมือนภาพวาดอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างทางก็แบบเขาเป็นเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดูเหมือนแบบในหนังที่เราเคยเห็น ก็เลยชอบแล้วก็ tourist ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่คนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
กว้างมากอ่ะ
ใช่ พี่มังชอบไปไหนที่สุด
พี่ไปญี่ปุ่นบ่อยสุดแต่สวิสก็ชอบมาก
ญี่ปุ่นก็ชอบชอบของกิน
จานนี้เดี๋ยวกินต่อเอาให้คะแนนบ้าง
แต่อันเนี้ยเหรอ
จานนี้อ่ะความคุ้มค่าหนูให้กี่คะแนนเต็ม10
ยังไม่รู้เลยเท่าไหร่นะ
1,800 บาท
1,800ออยให้สัก9แล้วกันค่ะ
ได้ผมว่าได้นะความคุ้มค่าได้ material อ่ะ
คุณภาพดีเลยแล้วก็แบบให้ปลามาหลากหลายแต่ที่แบบหักคะแนนรู้สึกว่าให้แซลมอนมาเยอะไปนิด
เออแซลมอนเยอะความหลากหลายให้7
แต่คุณภาพก็คือเต็ม
ฮอตเตะให้ 9.5 อร่อยแบบไม่น่าเชื่อโทโร่ก็คือประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วมีอะไรที่ประทับใจอีกไหมจ๊ะ
ชอบตัวคุณภาพนี่แหละค่ะคุณภาพปลา
แต่แซลมอนมันน่าจะแบบนะเปลี่ยนไปสักอันหนึ่งจะ
เปลี่ยนเป็นสลับอะไร
เป็นอูนิสักคำหนึ่งใหญ่ๆตรงนี้
ได้เลยค่ะแต่ราคาเท่าเดิมนะ
ใช่ไหม เลย ใช่ใช่ใช่อันนี้จะดีมากเลยมีอูนิสักคำหนึ่งก็ได้เลยไม่มีอูนิเลย
<chuckles> อยากกินอูนิออยชอบอูนิอ่ะ
ใช่ชอบอูนิใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรามี special menu มาที่นี่คืออูนิพันเบาฟุนอันนี้คือแบบว่าขึ้นชื่อมากเหมือนกันกินเป็นกล่องเลยโอ้โหนี่หนักมากเลยอ่ะโอ้โหนี่ฮะกินอูนิต้องแบบนี้ใช่ไหมครับใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ชอบเลยค่ะ
สาหร่ายมาห่อเองเลยคืออูนิกล่องแบบเนี้ยถูกๆก็มีแต่มันก็จะแบบคาวมากแต่คือที่กินแบบเนี้ย1,000 กว่าบาทนี่ถือว่าคุ้มมากอูนิปกติเลเวลนี้นะเบาฟุนสายพันธุ์อย่างเงี้ยมันคำละ800ยังมีเลยบางที่
ดูจากสีได้เลยอะสีมันออกส้มๆเหลืองๆแล้วมันดูเด้งๆเงี้ยก็คือเป็นอูนิที่ดี
ถ้าสีอ่อนตัวผู้จ้ะถ้าสีเข้มตัวเมียเขามีข้าวด้วยนะเผื่อใครจะมาวางบนข้าวเชิญก่อนเลยครับ
พยายามเลี้ยงให้มันสวย
เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ โหแบบดูดิ โหย
อืม
เป็นไงบ้างครับคำนี้
อร่อยเลยค่ะละลายปากไม่คาวเลย
ไม่คาวเลยรบกวนไหมฮะอยากให้น้องออยทำให้ได้ไหมอยากกินฝีมือแบบเชฟออยแบบตะเกียเค็มนิดนึง <laughs> คืออูนินะฮะถ้าเกิดมันแบบไม่ใช่สายพันธุ์ที่ดีเนี่ยมันจะกินแล้วจะมีความแบบคาวรู้แล้วมันจะมีความงงนิดนึงแต่ถ้าเกิดแบบพันธุ์ดีๆมันจะไม่มีอะไรเลยมันจะแบบกินแล้วแบบว้าวขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่นะอูนินะห่อโดยเชฟออย
เค็มมือออย
นี่แหละทำไมคนชอบอูนิจริงๆนะคนที่ไม่ชอบอูนิเพราะไม่ได้เคยกินอูนิดีๆแบบนี้หลายคนที่แบบอูนิไม่ชอบไข่หอยเม่นไม่ชอบเพราะไปกินตัวที่แบบคาวๆไงคือซื้อไปกินที่บ้านปกติกินดิบๆอย่างนี้เลยแต่ที่เนี่ยเขาจะมีเซตให้ห่อแบบนี้มี
จะได้ไม่เลี่ยนเกินไป
ใช่ใช่ชึบ ไม่ต้องพูดมากรู้กันว่าอร่อยจานนี้เงียบ
แย่งกันกินค่ะ
ใช่ใช่ถ้ามีตัววัดเดซิเบลนะจะเห็นว่านี่แบบไม่คุยกันละเลิกคุยกันละ
จนหมดเลยเนี่ย
แล้วเขามีคาเวียร์ให้ด้วยอ่ะ
<chuckles> เอาจนหมด
ใช่จ้ะ ครับผม อันนี้คือปิดท้ายหลังจากที่เรากินอิ่มกันแล้ว
ขนาดว่าอิ่มแล้วก็คือกินจนหมดอยู่ดี
<laughs> รีวิวความคุ้มของที่เนี่ยผมว่าถ้าความคุ้มค่าที่นี่นะถือว่าคุ้มมาก
กินจนพุงกางแล้วค่ะ <chuckles> จนอิ่มมากเลยตอนเนี้ย
ชอบที่สุดเป็นอะไรครับอันนี้
วันนี้เหรอคะชอบอูนิ
ก็อยู่
กินแค่นี้ก็มื้อหนึ่งก็อยู่นะถ้าแบบ
ใช่ใช่ไหมปกติก็กินแค่นั้นแต่วันนี้เรามารีวิวเนอะเราก็ต้องกินเยอะนิดนึง
鼻水垂らしたレトリバー、また敵が来たのかな。
でも。
ถ้าใช้บัตรตัวนี้ในร้านนี้นะน้องออยตะกี้เรากินไปได้ลด 10%
ต้องจัดแล้วค่ะ
อ่ะ ไปรูดให้ทีครับ ถ้าได้ขึ้นคอปเตอร์จะชวนน้องออยไปขึ้น
รอแล้วนะคะ
ใครมีบัตร JCB อย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับ แล้วลุ้นไปญี่ปุ่นกันนะคุณออยมาก ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวมาพาไปหาที่เด็ด ๆ แล้วเดี๋ยวให้น้องออยมาช่วยแบบรีวิวอาหารกับพี่หน่อยเป็นคนอธิบายอาหารได้แบบเห็นภาพอะมีอะไรอร่อยๆอะไรเจ๋งๆ เดี๋ยวไปซัดกันอีก
ได้ค่ะชวนมาบ่อยๆ
นะครับ
สับไข่เลยค่ะ
ก็เนี่ยคนที่รู้จักเขาก็ใช้ JCB แชมเปญนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ ก็เลยชวนน้องออยมา เอานี่ถ่ายอยู่เหรอ?